สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่างโต้งอีกแล้วนะครับ ครับวันนี้จะพามาดูระบบไฟ single phase นะครับ ไฟ 1 เฟสนะครับ2สายครับผม ค่าแรงดันที่220โวลต์ AC นะครับ220โวลต์ถึง240นะครับ อันนี้ลืมเขียน นะครับ220โวลต์ถึง240โวลต์ เป็น AC นะครับ อันนี้ก็จะมีอันนี้ผมจะจำลองเป็นเบรกเกอร์นะครับเป็นเมนเบรกเกอร์ตัวนี้ เป็นเบรกเกอร์ line เข้า line ออกนะครับ แล้วก็ neutral เข้า neutral ออกนะครับ อันนี้คือวิธีการต่อ line neutral ที่ถูกต้องนะครับ ไม่แนะนำให้ ดึง neutral มาไว้แล้วก็เอาลายมาผ่านที่เบรกเกอร์แล้วก็ย้อนกลับ แล้วก็ลายมาตรงนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันผิดมาตรฐาน ครับผมสำหรับการตรวจเช็คด้วยมัลติมิเตอร์นะครับ ค่าแรงดันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ วัด L กับ N นะครับลายหรือกับ neutral จะได้เท่ากับ220หรือถึง240โวลต์นะครับ line กับ ground นะครับถ้าเป็น ground จริง ก็จะได้ค่าแรงดันที่ เทียบเท่านะครับ ที่220ถึง240โวลต์นะครับ ส่วนค่า N นะครับวัด N กับ ground ครับ อันนี้จะวัดเป็นโอห์มนะครับ อยู่ค่าโอห์มอยู่ที่ไม่เกิน5โอห์มนะครับ แล้วก็ค่าแรงดันจะเป็น0โวลต์นะครับเนี่ย นะครับ วัด neutral กับ ground นะครับต้องเป็น0โวลต์นะครับ ถ้าเมื่อใดที่วัด neutral กับ ground เป็น220ถึง240แสดงว่า neutral นะครับมีปัญหาอาจจะหลุดหลวมครับผม ก็คล้ายๆกันกับ ไฟ three phase นะครับ ก็การตรวจเช็คเบื้องต้นด้วยมัลติมิเตอร์ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี การตรวจเช็คด้วย test lamp หรือว่าไขควงเช็คไฟนะครับ bar ground นะครับกับ neutral เนี่ย ต้องไม่มีไฟ เรืองแสงจาก test lamp หรือว่าจากไขควงเช็คไฟนะครับ ต้องไม่มีนะครับถ้ามีเนี่ยแสดงว่า neutral หลวม แล้วทำให้ไฟย้อนกลับมาที่ neutral เมื่อวัดเทียบกับ ground เนี่ยจะขึ้นที่220ถึง240โวลต์นะครับ หรืออาจจะต่ำกว่านี้นิดนึงนะครับผม ลายนะครับลายเมื่อใช้ test lamp จิ้ม ต้องมีไฟนะครับ จะต้องมีไฟนะครับลาย ครับผมส่วน ระบบ ไฟฟ้า single phase 1เฟส2สายก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับเบื้องต้น ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆช่างไฟฟ้า ที่กำลังเริ่ม ทำงานเกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับ ที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับ ระบบไฟฟ้า1เฟสนะครับ2สายครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ ช่วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งเพื่ออัปเดต คลิปใหม่ๆของช่องช่างโต้ง Channel นะครับ ก็จะพยายามทำคลิปใหม่ๆมาแชร์ความรู้กันนะครับ สำหรับข้อผิดพลาดใดๆนะครับที่ อาจจะเกิดผิดพลาดบ้างเล็กน้อยก็ สามารถคอมเมนต์แนะนำได้นะครับใต้ล่างคลิปเลยครับผม ก็จะนำ คำแนะนำครับของทุกๆท่านไปปรับปรุงแก้ไขครับ เพื่อให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากครับ